สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งวิ่งครับ Audi TTS นะฮะสำนักเมกะทอยนะฮะ คันนี้จัดชุดท่อ full Euro Art Exhaust downpipe ซิ่งนะฮะเดินสแตนเลสงานดัด full CNC หม้อ Euro Art Exhaust เบิ้ลคู่นะครับ แล้วก็ชุดปลายเป็นคาร์บอนนะครับ Akrapovic ขนาด 4 นิ้วเรียกว่าเต็ม diff นะครับ รองรับการจูน stage 2กับเสียงโหดๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปครับสักครู่หนึ่ง